ก๋วยจั๊บป้าแก่นบ้านดอนสุราษฎร์ธานีจ้ายั่วๆเลย ก็ยังไงก็สามารถโทรไปถามสอบถามแกได้ว่าแกอยู่ตรงจุดไหนนะแกจะเป็นรถซาเล้งนะแต่ของแกอร่อยมากๆจริงๆนะครับ วันนี้ผมกินเป็นพวกก๋วยจั๊บไม่ใช่ก๋วยจั๊บที่เป็นเกาเหลาไม่ชอบกินเส้นก็เลยเอาเป็นก๋วยจั๊บแทนเป็นเกาเหลาแทนอร่อยมากๆขอบอกเจ้านี้นะทานเป็นประจำเลยนะครับโทรไปสอบถามแกได้แกส่วนใหญ่ก็จะบางทีก็จะอยู่ตรงที่หน้าช่วงตลาดเทศบาลเนาะก็อะไรประมาณนั้นแล้วก็วนเวียนอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีก็เบอร์โทรที่ให้ไว้สามารถสอบถามแกได้ครับอร่อยมากๆครับก๋วยจั๊บป้าแก่นบ้านดอนสุราษฎร์ธานีจัดไป อร่อย ครับป้าแจ่มป้าแจ่มป้าแก่นสุราษฎร์ธานีอร่อยจริง ละลายในปากจริง เพื่อนๆที่อยู่ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดถ้าแวะมาบ้านดอนสุราษฎร์ธานีสามารถโทรไปสอบถามแกได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับแกจะขายช่วงประมาณสัก9 โมงเช้าจนถึงประมาณเที่ยงหมดจบโอเค